โอ้ที่บ้านทำธุรกิจอะไรครับ
อ่าทำเกี่ยวกับธุรกิจการบินนะคะ
มีเครื่องบินเหรอฮะ
เปล่าค่ะ ขายแมลงทอดค่ะ
เป็นไงฮะ โอ้โห เดี๋ยวนี้
สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
แกะ
เอาทำไมอ่ะ
มึงไม่เคยเข้าไปในร้านหนังสือเหรอ
อ่าฮะ
เขาเขียนห้ามแกะอ่าน
เอาถูก
เอา
หน่อย
ถามมา
ระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากัน
รักเด็กสอบได้
รักเด็กสอบตก
เพราะอะไร
ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ
คำไหน
รักนะ เด็กโง่
โอ้ย มีลูกมีเมียอย่าเซ็ตมาเด้อมีลูกมีเมียเด้ออย่าเซ็ตมาเขาบ่ได้มาคนมีลูกมีเมียแล้วมาเซ็ตมาหาข่อย โทรมาโทรมาโทรมาเอาเฮ้ยโทรมาเอาเด้อเห็นว่ามีลูกมีเมียก็จะเซ็ตมาโทรมาเอา
แล้วน้องเคยมีผัวไหมล่ะ
แล้วแม่ไม่ผัวที่ไหน ถามว่าว่า
อ๋อแม่ไม้
ค่ะ
แล้วเคยได้ไหมผัว
ได้มั่งก็ อย่างนั้นแหละมันปลาปลายอ่ะปีเนี้ยไม่เยอะ
ได้ผัวมันปลูกฝรั่งเลยนะ
ไม่เอานะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นไงไม่รู้สงสัยไม่ได้ห่อถุง ได้ผัวก็อยู่กันลำบากขี้เกียจหา อยู่คนเดียวดีกว่า จะได้เป็นผู้หญิงหลั่นล้า
ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอานะเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ
กินเหล้ากินยามาแน่ละเป็นไปทั่วมักเหล้ามักยาเนาะซุมื้อนี่
บ่ได้มากมันแห่งเศร้าบ่ได้
ใครแต่ว่าเพิ่นมีเงินซื้อกิน
จะมาติดซื้อมันเสียเงินนี่ก็
เฮ็ดไหนค่อยเมาได้ซั่นพ่อ
เอาย่างไปพ่อวงในเฮาก็แว่เขาวงกันเลย
แว่จังได๋เพิ่นบ่เอิ้นกิน
เอาข่อยบ่แม่นคนทายไงที่คนอื่นบ่นั่นดิ
เพิ่นบ่เอิ้นเฮาสิบ่อยากอายไปกินกับเพิ่นตี้เฮ็ดจังได
เอาอายหยังเขาเจ้านั่งกินอยู่เขาก็ย่างเข้าไป
พ่อลอยเพิ่นง่วงหา
ก็เจ้าหันหน้ามาเขาก็อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองลุย
อยู่โรงเรียนไหนมึงอะ
โรงเรียนนาวีใช่ครับ
ไปโรงเรียนไหมตัวเจ้า
ไปทำบ้ามือวันเช้าไปบ้าแค่บ้าแล้วกูเลย
เด็กโรงเรียนนาวีตั้งใจเรียนนะลูกเราเป็นเด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าเป็นกำลังของชาตินะทำตัวดีๆและตั้งใจเรียนเธอชอบเรียนวิชาอะไรลูก
ชอบเรียนวิชาภาษาไทยครับ
ชอบเวลาไหน
ชอบเวลาคุณครูเล่านิทานครับ
นิทานเรื่องอะไรไหนเล่าให้ลุงฟังดูสิ
นิทานเรื่องชาวนากับวัวเช้าวันหนึ่งมีวัวตัวหนึ่งออกไปทำนาตั้งแต่เช้าวัวตัวนั้นไปเจอชาวนานอนป่วยอยู่ที่กันนะชาวนานั้นถูกวัวช่วยเหลือไว้จนปลอดภัยแต่ชาวนาทรยศกับวัวแล้ว
เดี๋ยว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 กูอายุได้แล้วโรงเรียนนาวีมึง